กมลเพชรเพชรวรางกูลมิสแกรนด์สระแก้วเฮ้ย
มิสแกรนด์สระแก้ว ชุด พระพิพัฒน์สัตยาศรีสัจปานการ สระแก้วสระขวัญสระน้ำโบราณขนาดใหญ่ตั้งแต่สมัยทวาราวดี ต่อเนื่องมาจนถึงสมัยกรุงธนบุรี ครั้นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ได้แวะพักกองทัพที่บริเวณสระน้ำทั้งสองแห่งนี้ ได้มีการนำน้ำจากสระทั้งสอง มาใช้ในการประกอบพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา โดยถือว่าเป็นน้ำบริสุทธิ์ ตัวชุดได้นำผ้าฝ้ายยกดอกมัดหมี่5ตะกอ ถักทอเส้นใยธรรมชาติ ปักประดับปีกแมลงทับ สลับขลับหินสี โสภีสีสัจปานการ ออกแบบโดยคุณอนันตชิน พิมลตระกูล ตัดเย็บโดยนาคราชสตูดิโอและสาธุการดีไซน์
มิสแกรนด์สระแก้ว
สนับสนุนโดยโรงแรม The Sanctuary Resort พัทยา